นิ้ง กุลสตรี โพสต์ตัดพ้อถึงพ่อบังเกิดเกล้า หลังล่าสุดต้องใส่สายออกซิเจน ก่อนอื่นต้องขอส่งกำลังใจให้กับสาวนิ้ง เมื่อล่าสุดเธอนั้นได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว ขณะต้องกลับเข้าโรงพยาบาลอีกครั้ง เพื่อไปฉีดยากระตุ้นเม็ดเลือดขาว ณ โรงพยาบาลศิริราช เรียกได้ว่าหลายคนคงทราบอาการป่วยของนางเอกสาวในตำนานยุค 90 สำหรับนิ้ง หรือเปลี่ยนชื่อใหม่ในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ว่า นิ้ง ณัฐชยานัท ศิริพงศ์ปรีดา หลังจากเธอได้เข้ารับการรักษาเป็นโรคไขกระดูกบกพร่อง จากนั้นเมื่ออาการดีขึ้น คุณหมอจึงอนุญาตให้กลับมารักษาตัวที่บ้าน จากนั้นสาวนิ้งได้ตัดสินใจเปลี่ยนชื่อเพื่อแก้เคล็ดเป็นที่เรียบร้อย เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่เธอนั้นก็ยังเข้าออกโรงพยาบาลอยู่เป็นระยะ